ใช้แฟลชยังไงครับ ใช้แฟลชเบื้องต้นแฟลชที่เป็นแฟลชแยกนะครับ ใช้ยังไงก่อนอื่นนะ เราอย่าเพิ่งใช้แฟลช เราให้เราปิดแฟลชไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นให้เราไปตั้งค่าโหมด manual หรือว่าโหมด M โดยการเราใช้แฟลชเนี่ยเพื่อจะเติมแสงให้หน้าแบบ เช่นการถ่ายย้อนแสงอย่างเงี้ยนะครับ หน้าแบบจะมืดใช่ไหมเราต้องการ fill หน้าแบบโดยที่ฉากหลังเนี่ยไม่ over คือไม่สว่างเกินไป ให้เราปรับโหมดไปโหมด M ตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยให้มันเรียบร้อยนะครับ คือเรียบร้อยยังไง ตั้งค่าให้ฉากหลังเนี่ยมันไม่สว่างเกินไป คือเห็นรายละเอียดของฉากหลัง จากนั้นค่าทุกอย่างที่เราเซตไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไข fix ไว้แล้ว สมมุติว่าใช้ผมนะ สมมุตินะ ใช้ speed shutter 125 นะครับ ใช้ ISO 400 แล้วก็ใช้รูรับแสง 2.8 ปุ๊บ ถ่ายแล้วฉากหลังโอเค ผมพอใจ จากนั้นค่อยเปิดแฟลชครับ เปิดแฟลชเสร็จแล้วก็ใช้โหมด manual โหมด manual ค่อยๆ ไล่พลังของแฟลชขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไล่จากต่ำสุดก่อนคือ 256 นะครับ ยิ่งเลขเยอะยิ่งพลังต่ำนะครับ ไล่มาเป็น 128 64 32 นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ จนกว่าว่า แสงที่กระทบหน้าแบบเนี่ยจะพอใจเรานะครับ นั่นแหละครับ แค่นั้นเลย